មងើសំលីហរអោ สวัสดีทุกคนครับ កែរតយេងណកលឹងជាប៉ងប្លនងកែណា កែនឹងកែបធូបែតោតមកកែណា ហណែលែកែបធូសងណា សៀក៏ខ្វែបថោដាតរត ជុតឡាណែវ៉ាញណា ជុតសមួយខំមកខរតយេ ក្លាំងសូតចាំនឹងតយណា ដាតខោមកកតតែរកមកជុតឡាចេះប្រាញរតណា សៀក៏កណាប់បោះណា ញ៉ាក៏ទីប្រមេផាក់ខណាកណា បោះឡាតទីผักชูรสណា បោះតាតញីញ៉ៃដងហឡៃណា កែតតទីក្លីងសៀងក៏មួយចបលនងរតយេ วันนี้มากินข้าวเหมือนเดิมครับเพื่อนๆ วันนี้ปลาทูสองตัวใหญ่ๆ เลยครับ แล้วก็แกงฟักทองนะครับ ต้มแบบหวานๆ คล้ายๆ ต้มจืดนั่นแหละครับ แต่ต้องใส่ขมิ้นด้วยครับ แล้วก็มีน้ำพริกมะปรางดองนะครับ มาครับเพื่อนๆ កែអឡនក្លែនទីពើសុតខ្វែនក្លែនរតណាក្លា ខោមកដាតខោរត ហមកជ្រួសំងៅណា ងើកៅ កែអនក្លែនប៊ូសៀមករសៀผักชูรสកែរតណា អូតែចតមកកែលតែក្លៅណាតឡាលេ ខុញសៀតែខុញបោកកែ ងណាក្លាប់សៀណា ក្លាប់សៀ បមេដដើងបតៃណា ជុតរកបំណៅ មកក្លារក្លា អូ តោមកតែ มาครับเพื่อนๆ ខ ផិថោក្លែកក៏មកករយ ផិថោម៉ៃឌិតឌិតលិងក្លៅណា ផិថោម៉ៃដើមសើរញ៉ា มันมากครับ ចុះស៊ីដែលប៉ងណា ตักใส่เลยครับ จะได้ไม่ติดช้อนครับ ផៅវាតិចចោលណា គេផៅវាលោនេះ តទៅផៅជារកណា ណា ជុតខ្វែបថោតទៅចុះជារកអលេតនេះរតណា ផៅវាជាណាលេ นี่ครับ ใส่ไปเลย แล้วก็ขยำให้เข้ากันไปเลยครับ คลุกไปเลยครับ ផៅវាណា គេជាក៏ណៃលោ มาครับเพื่อนๆ ขอ บาตาด อร่อยมาก จะกูเสียบอล เสียบอล มันจอเราแล้วเยอะ เขาเสียข้อมากันแล้ว มา มาครับเพื่อนๆ มากินข้าวด้วยกันครับ มา ปลาทูเลยครับ ตัวใหญ่ๆ เนี่ย ตัวใหญ่มากเลยนะครับ นกมาก็ได้ เนี่ย นกนะ กินหัวก่อนเลยครับ โอ้ มาเลย กรอบมาก สวรรค์เข้ามาก็ได้ ดอบเดี๋ยวเจ้าเดี๋ยวหายสินะ ออดแล้ว หูเดี๋ยวทอบนะ เนี่ยน่าได้กินตายนะ เอาไว้ได้ปังกา หายดอดมาแล้ว ตำข้างในละโซนซะดอบเดี๋ยว จะรอกนี่บ้าง กี่กุเชียในนะ นี่ครับ คลุกไปเลยเหมือนเดิมครับ พวิชินะปะมาเล่มปลาดาดา มา ខូចប្រៃនឹកដើកទេណា ប្រៃហនៀកទេ ហមករកកំណកប្រៃហនៀកសៀមកក៏ញ៉ាក៏ឌីគូចាប់ខូចញ៉ាំទៅសៀក៏ប្រញ់គួបក្លែណា មកក្លះរ៉ាក្លះ น้ำจุ่มหมอกผักชูรสครับ กลางเสียดับเนี่ย ไปเสียเพียวนึงแล้วนะ โอ้ ชอบมากครับ กินยังไง เจ้าในมีแป๊ะตัวแล้ว เนื้อแน่นมาก เพียวในโม่นมาครับ หลอดเนาะ กล้าแล้วกล้า เสียข้อแล้ว เจ้าหน้าหวานหมู เนี่ย ทำไมเนี่ย ไข่ปลาทูครับ อร่อย โอ้ ทำไมแล้วอะ นี่เรา ขอ อร่อยมาก ខុសមកករ៉ាតយេ ផៅអត់ហ្នឹងយេ โอเคครับเพื่อนๆ อิ่มไปอีกหนึ่งมื้อแล้วครับ อร่อยมาก ปลาทูตัวใหญ่มากเลยครับ ตัวหนึ่งกินไม่หมดเลยนะ เชียฮาแวกเท่าเราตะเยะ หมูโมชิวอดนะ ทำเชียฮาในเลยปะหลายครับดิ แควไปเท่าเลยข้อมากันนะ ดาดดาดเดินเชียเราแต่เชียข้อมาข้อฮารอกเลยข้อฮาในเลยข้อมาออด ขอบคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามารับชมทุกคนนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ไผเดอไลค์เดอแชร์เนี่ยเราต่อแต่นะมูชีพลันตีมังจะมอยเปิดอยู่นะ เล็บกอมสอดสมออดสมออดก็ ตั้งกูนราว บ๊ายบาย.